สรุปผลการปฏิบัติงานและภารกิจสำคัญของจังหวัดสงขลา ประจำเดือนมกราคม 2567 ดังนี้ วันที่ 23 มกราคม 2567 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ประชุมนานาชาติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมทางเทคโนโลยี ครั้งที่ 49 ที่สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ และคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จัดขึ้นภายใต้หัวข้อการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์ เพื่อเป็นเวทีเสวนาทางวิชาการ แสดงผลงานวิจัย และกิจกรรมระดับนานาชาติ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมทางเทคโนโลยี สู่การใช้ประโยชน์และการพัฒนาที่ยั่งยืน ในโอกาสนี้ นายสมนึก พรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ร่วมเฝ้ารับเสด็จ 24 มกราคม 2567 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการจัดงานแสดงผลิตภัณฑ์ผ้าไทย และงานหัตถกรรมชุมชนภาคใต้ ณ แหล่งสมาคมนายทหารสัญญาบัตร กองพลทหารราบที่ 15 ค่ายสมเด็จพระสุริโยทัย ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี โดยใช้ท่าอากาศยานนานาชาติหาดใหญ่ อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา โอกาสนี้ นายสมนึก พรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ร่วมเฝ้ารับเสด็จด้วย 11 มกราคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสมนึก พรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญดอกไม้ และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่สิบตำรวจโทวัชระ มายะเฉียว ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่บริเวณด้านหน้าร้านค้า ในพื้นที่ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2567 และเข้ารับการรักษาพยาบาล ณ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ซึ่งการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้บาดเจ็บและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ 13 มกราคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายสมนึก พรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบแก่ครอบครัวร้อยตำรวจโทสถาพร สุจินโน หัวหน้าชุดเฝ้าตรวจ 4411 สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนซุ่มยิง ขณะเดินทางกลับมายังฐานปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เมื่อคืนวันที่ 11 มกราคม 2567 การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ยังความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ครอบครัวของร้อยตำรวจโทสถาพรอย่างหาที่สุดมิได้ นายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานพิธีมอบปฏิทินหลวง พุทธศักราช 2567 เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ให้แก่หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสงขลา และวัฒนธรรมจังหวัดสงขลา ต่อจากนั้น ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีรับบัตรอวยพร สคสพระราชทาน เนื่องในวาระขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2567 เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ให้แก่คณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดสงขลา สร้างความสุขและยังความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้ 1 มกราคม 2567 นายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นำพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสงขลา ร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว และพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น ตลอดปี 2567 พร้อมกับอวยพรให้ประชาชนชาวสงขลา ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็ง และก้าวเข้าสู่ศักราชใหม่ ด้วยจิตใจที่เปี่ยมล้นด้วยความสุข เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา 7 มกราคม 2567 นายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นำประสงค์นิกรชาวจังหวัดสงขลา ร่วมทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล ในโอกาสครบรอบพระชนมายุ 37 พรรษา ณ วัดโพธิ์ปัทมาวาส พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ ประชาชนต่างเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อร่วมฉลองกับครอบครัวทำให้มีปริมาณการใช้รถใช้ถนนเพิ่มขึ้น ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา และคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัด มีความห่วงใย และให้ความสำคัญในการป้องกัน และลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน จึงได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม จุดตรวจและจุดบริการร่วม พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และของใช้จำเป็นให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ จังหวัดสงขลา ร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลา ส่งมอบความสุขในงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2567 มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ได้เปิดจวนต้อนรับเด็กๆ ให้เข้ามาเยี่ยมชม บันทึกภาพ และร่วมสนุกกับกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อลุ้นรับรางวัล ซึ่งบรรยากาศภายในงาน อบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของน้องๆ หนูๆ ที่เข้าร่วมงาน 18 มกราคม 2567 มณฑลทหารบก 42 จัดพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพล พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์สำหรับทหาร เพื่อระลึกถึงวีรกรรมของบรรพบุรุษและเหล่านักรบไทย เนื่องในวันกองทัพไทย ประจำปี 2567 โดยมีพลโทปราโมท พรหมอินทร์ แม่ทัพน้อยที่ 4 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า เป็นประธานในพิธี พร้อมนำกล่าวปฏิญาณตน อ่านสารผู้บัญชาการทหารสูงสุด และเข้าสู่ลำดับพิธีสวนสนามของกำลังพลจาก 3 เหล่าทัพ 8 กองพัน เพื่อแสดงแสนยานุภาพของกำลังพลให้เป็นที่ประจักษ์ 19 มกราคม 2567 นายอำนวยพินสุวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นำส่วนราชการและภาคเอกชน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และติดตามสภาพความเป็นอยู่ของครัวเรือนเป้าหมาย ในพื้นที่อำเภอระโนดกว่า 10 หลังคาเรือน เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือ ภายใต้โครงการ 1 องค์กร 1 CSR 1 ครัวเรือน 1 ปี พร้อมมอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค และน้ำดื่ม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น 17 มกราคม 2567 นายมหามพีสกรีวาแม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานมอบหนังสือรับรองการเป็นหมอพื้นบ้าน ประจำปี 2567 จำนวน 16 ราย โดยผ่านมติคณะกรรมการหมอพื้นบ้านจังหวัดสงขลา ตามระเบียบกระทรวงสาธารณสุข ว่าด้วยการรับรองหมอพื้นบ้าน พุทธศักราช 2562 ทั้งนี้เพื่อเชิดชูเกียรติแก่หมอพื้นบ้านที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม และรักษาองค์ความรู้ ภูมิปัญญาการแพทย์พื้นบ้าน ให้คงอยู่คู่กับสังคมไทย คึกคัก งานแถลงข่าวเทศกาลตรุษจีนปีมังกรทอง กับงานหาดใหญ่ Chinese New Year Festival 2024 บริเวณถนนเสน่หานุสรณ์หน้าโรงแรมลีการ์เด้นพลาซ่าอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อร่วมสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของชาวจีน เป็นการสานสัมพันธ์มิตรภาพไทยจีนที่ดี นอกจากนี้ยังเป็นการกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด โดยมีนายเสวตเพชรนุ้ย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธี 22 มกราคม 2567 นายอภิชาติสารบัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ติดตามการแก้ไขปัญหาผลผลิตปลากระพงตกค้างในกระชัง ส่งผลให้เกษตรกรในพื้นที่ตำบลสทิงหม้อและตำบลหัวเขา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ได้รับความเดือดร้อนจากราคาปลากระพงตกต่ำ เนื่องจากผู้ประกอบการ และพ่อค้าคนกลางในพื้นที่ รับซื้อปลากระพงนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมีราคาถูกมากกว่ามาวางจำหน่าย ทั้งนี้ในที่ประชุมได้พิจารณาหารือแนวทางช่วยเหลือ พร้อมจะนำข้อมูลดังกล่าว ประสานไปยังสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์และกรมการค้าภายใน เพื่อให้เกษตรกรได้รับผลกระทบน้อยที่สุด 9 มกราคม 2567 ที่ทำการปกครองจังหวัดสงขลา จัดโครงการฝึกอบรมพัฒนาขีดความสามารถ ชุดคุ้มครองตำบล จังหวัดชายแดนใต้รุ่นที่ 1 ประจำปี 2567 เพื่อเสริมการควบคุมดูแลพื้นที่ให้ปลอดภัย พร้อมยกระดับยุทธวิธี การเผชิญเหตุผู้ป่วยจิตเวชคลุ้มคลั่งจากสารเสพติด เพื่อให้สามารถเข้าระงับเหตุได้อย่างรวดเร็ว และทันท่วงที สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสงขลา จัดกิจกรรมวันครูครั้งที่ 68 ประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิด ครูดี สอนดี ศิษย์ดีเรียนดี มีความสุข เพื่อระลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ และส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ประกอบคุณงามความดี และทำคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษา ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน พร้อมทั้งมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และยังเป็นแบบอย่างในการยึดถือปฏิบัติตาม 13 มกราคม 2567 เริ่มแล้วกิจกรรม Kick Off ตลาดนัดแก้หนี้ จังหวัดสงขลา เปิดพื้นที่ให้ลูกหนี้ เจ้าหนี้ และสถาบันการเงิน ร่วมเจรจาไกล่เกลี่ยปัญหาหนี้นอกระบบ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้ประชาชน ด้านนายสมนึกพรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากล่าวว่า ปัญหาหนี้นอกระบบ ส่งผลให้ลูกหนี้ต้องแบกรับภาระดอกเบี้ย จากการกู้ยืมเงินในอัตราที่สูงกว่ากฎหมายกำหนด และอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิต และทรัพย์สินของลูกหนี้ จังหวัดสงขลาจึงได้มีการบูรณาการร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ศาล ตำรวจ จัดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้ เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล และเป็นการต่อยอดนโยบายการจัดระเบียบสังคม และปราบปรามผู้มีอิทธิพลให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น 15 มกราคม 2567 จังหวัดสงขลาจัดกิจกรรม Kick Off พิธีมอบโฉนดเพื่อการเกษตร เป็นของขวัญปีใหม่ พุทธศักราช 2567 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ ตามที่รัฐบาลได้ให้สัญญาไว้ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนได้ใช้ประโยชน์ สามารถนำเอกสารนี้ไปสร้างมูลค่าเพิ่ม ในการประกอบกิจการภาคการเกษตร ซึ่งสปก.จะดำเนินการมอบโฉนดเพื่อการเกษตรให้แล้วเสร็จทั่วประเทศโดยเร็ว และพร้อมที่จะเป็นกองทัพที่จะอุดหนุนทุกท่านให้อยู่ได้ อยู่ดี มีความสุขในเขตปฏิรูปที่ดินตลอดไป 21 มกราคม 2567 ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานำส่วนราชการ คณะครู และนักเรียนจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์กุลกัญญา ร่วมเดินเท้ารณรงค์ เนื่องในวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน เพื่อสร้างการรับรู้ สร้างความตระหนักในเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนน ลดปัญหาอุบัติเหตุจราจรให้น้อยลง รวมถึงลดอัตราการบาดเจ็บ และเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ตามนโยบายของรัฐบาล มุ่งสู่การสัญจรทางถนนที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน ปิดท้ายกันที่นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจติดตาม การขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐบาล และกระทรวงมหาดไทย ในพื้นที่อำเภอนาทวี พร้อมเยี่ยมชมการขับเคลื่อนพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ เราแก้ปัญหาครอบคลุมทั้งเจ้าหน้าที่และลูกหนี้ เราต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย พร้อมเน้นย้ำกระทรวงมหาดไทยให้ความสำคัญในการรับฟังเสียง ที่สะท้อนจากระดับพื้นที่เพื่อบูรณาการการแก้ไขปัญหา ให้กับพี่น้องประชาชน ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน
เหมือนกันกรณีทั้งคู่ที่เป็นลูกหนี้ขายได้ทุกวันเก็บไว้เดือน2,000ก็ประมาณวันละ40 บาท เอ้ยไม่ใช่ขอบคุณมากนะครับ ได้ไหม โอเคขอบคุณมากขอบคุณนะ ห้ามเบี้ยวนะ